ตอนนี้แน่นอนนะคะสองผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะพี่ท็อปดารณีนุชนะคะรวมถึงพี่ก้องปิยะอยู่ในสายของเราแล้ว สวัสดีค่ะพี่ก้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
โอ้อย่าพูดแรงน้ำลายกระเด็นลูก
โอ้ย
ได้ค่ะพี่ก้องค่ะพี่ก้องกับพี่ท็อปอยู่ในสายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่นะส่องดูนะทั้งบุ๊กโกะแล้วก็แอร์ชอบใส่ชุดแบบกันน้ำลายอะเป็นชุดบิกินี่อะแม่เห็น
แม่ชุดบิกินี่หนูเหมือนเป็นผ้าปิดปากพี่บุ๊กโกะเลยอะเล็ก
จ้า
เออ
จิ๋วมาก
ตอนนี้เราแบบเรียบร้อยดีแล้วค่ะแต่ก่อนอื่นขอถามหน่อยนะคะว่าพี่ก้องปิยะแล้วก็แม่ท็อปดารณีเนี่ยถือว่าเป็น
อืม
สองดาราอีกทั้งสองท่านที่เป็นเหมือนกระบอกเสียงช่วยประชาสัมพันธ์ทั้งโรงพยาบาลให้บริจาคให้กับทั้งหมอพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ทำไมถึงตั้ง
อืม
เขาเรียกว่าไงคะตั้งองค์กรนี้ขึ้นมาล่ะคะแม่ขา
เป็นหัวเรือใหญ่อืม
เราอย่าเรียกว่าองค์กรเลยหลูมันเป็นศูนย์กระปุกกระปุยของเราที่เกิดจากการที่เราเริ่มต้นใน
ค่ะ
IG เนี่ยนะคะเริ่ม
ค่ะ
คิดง่ายๆว่าพอมันมีเหตุการณ์นี้เนี่ยเราก็พยายามอยากจะทำให้เป็นสื่อกลางเราคิดแค่นี้ว่าคนเข้า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มาใน IG แล้วก็สื่อสารกับเขาแล้วเสร็จแล้วพอตอนหลังของเข้ามาเยอะขึ้น
ค่ะ
ติดต่อเข้ามาเยอะขึ้นก็มาติดต่อพี่ก้องบอกเธอของเอายังไงดีมันอย่างงู้นอย่างนี้พี่ก้องก็บอกเฮ้ยอย่างนั้นมาที่ออฟฟิศมาช่วยกันแล้วก็
ค่ะ
อืม
น้องๆที่ออฟฟิศพี่โอเล่พี่ศรีที่เป็นหุ้นส่วนพี่ชุดาภาพี่ดุ๊กพานุเดชอะไรก็มา
ค่ะ
พี่ปูปริศนาพี่ปูปริศนา
ช่วยกัน พี่ปูปริศนาก็เลยมาช่วยกันเป็นศูนย์ซึ่งเราก็ไม่เอาคนหน้าใหม่เอาแต่พวกหน้าเก่าๆที่จากบ้านมาที่นี่จากนี่กลับไปบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยเป็นศูนย์เล็กๆที่ต้องบอกว่าวัตถุประสงค์เราเนี่ยไม่ได้เป็นแบบศูนย์ใหญ่โตที่จะช่วยยกระดับขึ้นมาทั้งหมดแต่
อืม
ค่ะ
เราจะเป็นจุดเชื่อมนะคะระหว่างความต้องการของแพทย์และพยาบาลทั้งในส่วนภูมิภาคนะคะแล้วก็ในส่วนกลางก็คือในกรุงเทพเนี่ยไปถึงคนที่เขาต้องการจะบริจาคโดยตรงบางทีเขาบอกเฮ้ยให้แต่เงินเหรอแล้วยังไงบางที่เขาต้องการของเร่งด่วนบางคนหาให้ได้เราจะเชื่อมโยงตรงนั้นให้
อ้าว
ก็คือเราเหมือนกับเป็นตัวกลางคอย connect กับลูกค้า
ค่ะ
วันนี้ต้องการเครื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งมาให้เขามีใครอยากจะบริจาคก็บริจาคสั่งซื้อส่งเขาเลยไม่ต้องผ่านทางเราเข้าใจไหมเหมือนตัวกลางอะลูก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พี่ก้องค่ะอย่างนี้น้องบุ๊กโกะถามหน่อยค่ะอย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วพอเราเนี่ยรับช่วยเหลืออย่างเงี้ยตอนนี้มีทั้งโรงพยาบาลแล้วก็หน่วยงานต่างๆติดต่อมาเยอะไหมคะพี่ก้องขา
ตอนนี้ก็มีของพี่ท็อปติดต่อเข้ามาตรงพี่ท็อปเป็น direct message นะคะเข้ามาทาง
ค่ะ
direct message ของพี่ท็อปใน IG
ที่เราส่งไปแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราเปิดดู
ตอนนี้นะคะเราส่งวันหนึ่งก็มีเยอะเหมือนกันซึ่งมีของ
เราส่งไปแล้วเป็นร้อยที่อะค่ะ
ไปร้อยที่จริงๆแล้วมันมีส่งของอันหนึ่งนะคะเป็นทางของพวกพี่เจมส์จีของพี่เกสวินทองก็ส่ง
โอ้
ค่ะ
ถ่ายส่วนมือพี่เหมียวคุณวันรัตน์นะคะ พุดเดิ้ลเนี่ยก็มีส่งต่างหากเราก็ช่วยกันแพ็คส่งให้ด้วยอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่จ๋า
หมอกล้องหมอกล้องหมอกล้องด้วยค่ะ
ค่ะ
คือแอร์อยากรู้ค่ะว่าจริงๆโรงพยาบาลที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆเยอะมากพี่มีวิธีการ
คัดสรร
แบบเหมือน ประสานยังไงเพราะแอร์ว่า
โอเค
อ่ะอย่างหนึ่งก็คือต้องขอบคุณสื่อทุกคนนะคะ เพราะว่าเราต้องรู้จากข่าวว่าความร้อนแรงของโรคโควิดที่เกิดขึ้นในแต่ละภาคนั้นใหญ่อยู่ที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โรงพยาบาลที่จำเป็นนะส่วนใหญ่จะเป็นโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลศูนย์ต่างๆที่มีผู้ป่วยโควิด พวกนั้นจะเป็นพวกที่ต้องการความต้องการเร่งด่วนเราจะเลือกพวกนั้นเนี่ยนะคะอยู่ลำดับต้นๆจากนั้นไล่ลงมาเนี่ยเราต้องบอกว่าเราทำงานบนความกลัวของทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลหรือคนที่เขาจะเริ่มต้นในการคัดกรองเขาก็จะมีความกังวล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะโรงพยาบาลเล็กๆเช่นโรงพยาบาลสาธารณสุขตำบลหรืออะไรต่างๆที่ก็เป็นจุดคัดกรองเราก็จะต้องห่วงใยเขาด้วยเพราะเขาก็กลัว
ค่ะ
ว่ามันเป็นยังไงก็จะส่งไล่ลำดับลงไป
ค่ะ
อืม
ไล่ลำดับความสำคัญลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ให้ทุกคน
เราจะดูผู้ป่วยด้วยนะคะว่าโรงพยาบาลไหนผู้ป่วยเยอะอย่างโรงพยาบาลไหนมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดแล้วกี่เคสหรือ
ค่ะ
อืม
มีเฝ้าระวังกี่เคสหรือว่ายังไม่มีเข้ามาแต่แค่แวะระวังเฉยๆเราไม่ได้รู้เลยส่งอะไรไปให้ตรงนี้คือเป็นความที่เราดูรายละเอียดต่างๆแล้วโรงพยาบาลนั้นน่ะใหญ่แค่ไหนสเกลเตียงกี่เตียงหรือเป็นขนาดกลางขนาดเล็กจะได้รู้ให้หมดทุกอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็พวกส่วนใหญ่นะหนูโรงพยาบาลที่อยู่ไกลๆบางที่เราไม่เคยรู้จักเลยแล้วเขามีแค่ 6 เตียง
ค่ะ
อ
ค่ะ
10 เตียงพวกนี้เราก็ให้นะคะแต่ละจะ
ืม
ค่ะ
เป็นลักษณะเป็นแบบสิ่งที่เขากลัวในจุดคัดกรองก็จะให้เป็น บางทีชุด PPE อาจจะไปไม่ถึงก็เป็นชุดกันฝนแล้วก็เป็นเจ
อ๋
ค่ะ
ลล้างมือ
อ
หน้ากากอนามัยนี่ต้องการมากและอยากจะฝากออกไปทุกคนว่าตอนนี้ราคาหน้ากากอนามัยคุณก้องเป็นยังไง
ค่ะ
คือตอนนี้นะคะมันมีแต่คนซึ่งราคาค่าอากาศอนามัยเนี่ย สูงขึ้นมากกว่าหลายร้อยเท่ามากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
จากกล่องละ200กว่าบาทนะหนูที่คุณภาพดี
เยอะมาก
โอ้โห
ๆเดี๋ยวนี้ราคากล่อง
อืม
แล้ว 700
ถูกสุด คือ
โอ้โ
720 บาทนี้
โอ้โฮ
ห
เป็นแพงมากแล้วก็720 บาทไปจนถึง800 900ซึ่งพวกนั้นพี่ไม่มีวันจับที่จะจับของที่มันจะถูกหน่อยเพราะว่าพี่ก็ต้องการบริหารเงินของคนที่เขาร่วมบริจาคให้คุ้มค่าที่สุดค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่ท็อปค่ะหนูถามอย่างหนึ่งค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราเห็นทั้งใน
อืม
IG ของพี่ก้องนะคะแล้วก็พี่ท็อปด้วยว่ามีดาราหลายคนร่วมสนับสนุนแบบนี้จริงๆเงินเหล่านี้เนี่ยเราจะสามารถแบ่งสรรปันส่วนซื้อของอะไรเป็นยังไงบ้างครับแม่ครับแม่ขา
วิธีง่ายมากๆเลยเราก็ดูความจำเป็นในทุกๆวันนี้นะคะเราจะมีตัวเราเองแล้วก็มีน้องเนี่ยที่ก็จะเลือกจากข้อมูลทั้งหมดออกมาจาก
ค่ะ
direct message แล้วก็มีน้องโอเล่ที่อยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยเขาจะดึงจากหน้าเพจของเราอะว่าใครขออะไรมาบ้างแล้วเราจะทำ
อืม
list รายชื่อออกมาแล้วเราจะสรุปทุกวันอย่างวันนี้พี่ดุ๊กพานุเดชก็เข้ามาแล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดมาสังเคราะห์ว่าแต่ละที่ต้องการอะไรแล้วเราก็จะแจกในแต่ละวันตามนั้นค่ะ
แม่จ๋าสิ่งที่เขาขาดกันอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะมีอะไรบ้างคะแม่
ตอนนี้ถ้าเป็นโรงพยาบาลใหญ่นะคะ
ค่ะ
มันเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปและต้องการมากที่สุดคือหน้ากาก N95 ที่ได้มาตรฐานสำหรับคุณหมอนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามันไม่ถึงขนาดมาตรฐานคุณหมอเนี่ยเป็นหน้ากาก N95 เป็นในระดับของอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็ใช้ได้แต่ว่ามันก็อย่างที่บอกระยะของโรคมันจะมีเข้าไปว่าใกล้ไกลได้ขนาดไหน
บางทีนะเขาต้องเข้าไปในเคสที่เขาต้องไปขยายหลอดลมหรือว่าต้องไปทำการผายปอดหรือว่า
ค่ะ
อ
ทำที่อะ
ค่ะ
ื
ส่องกล้องก็ต้องใช้หน้ากากอนามัย N95 ที่แบบปกป้องทุกอย่างทุกอย่างหมดเลยมันมีหลาย
ป้องกันเชื้อ
step มากๆเลยลูกจ๋า
เพราะว่า
ค่ะ
อืม
ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าเชื้อต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะมันสามารถจะเผยแพร่ติดกันได้จากสารคัดหลั่งเพราะฉะนั้นก็จะต้องเลือกอันที่มันมีแบบว่าสารปกป้องไงเราก็จะ
อืม
ค่ะ
ต้องหาเลือกพวกนี้น้องเราคุณหมอกับพี่คุยกันว่าไงป่ะ
ค่ะ
ในที่สุดดารากับหมอก็จับมือกันหาของในตลาดมืด
โอ้ เราต้องยอมซื้อใช่ไหมคะแม่ท็อปขา
บางอันต้องยอมซื้อลูกยิ่งช่วงแรกๆที่ของไม่มีเลยนะ
ค่ะ
หลักร้อยกว่าบาทต่ออันน่ะ
ตอนนี้รามาถึงรณรงค์ในลูกรามาคือบางทีพวกเราประชาชนทุกคนอาจจะมีเก็บไว้ที่บ้าน
อืม
ค่ะ
ซื้อเก็บไว้แต่ไม่ตอนนั้นด้วยความกลัวเราไม่รู้หรอกว่าอันนี้มันไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้น
ด้วยความกลัว
ค่ะ
แต่เก็บไว้ที่บ้านไอ้พวกนั้นเนี่ยบางทีต้องยอมสละออกมาให้กับหมอเขาใช้การบริจาครามาได้เลยเพราะรามาเนี่ยใช้ได้แค่ไม่เกิน7
ค่ะ
วันถึง10 วันหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะจริงตรงนี้เขาสามารถที่จะขอแบบให้ไปบริจาคของที่บ้านให้เขาหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อไม่ได้
เย่
วันๆคุณหมอใช้กันเป็นร้อยชิ้นไม่ใช่ต่อคนนะคะ
อืม
ค่ะ
แต่ละแผนกรวมกันแล้วเพราะว่ามันเริ่มมีผู้ป่วยมากขึ้นในหนึ่งเคสที่หมอเข้าไปเยี่ยมหนึ่งครั้งเขาจะต้องเปลี่ยนทั้งชุดทิ้งหมด
อืม
ค่ะ
รู้เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นที่เป็นสิ่งจำเป็นคือหน้ากาก
ค่ะแม่
N95 ซึ่งราคาสูงมากและอยากจะให้มีในตลาดมากๆสองตอนนี้เขาแก้ปัญหายังไงทางโรงพยาบาลรามามีการวิจัยนะคะว่ามันสามารถใช้เครื่องฆ่าเชื้ออบ
ค่ะ
UV ก็คือเครื่องนึ่งขวดนมอย่างที่เรารู้จักกันเนี่ยแต่ต้องนึ่งด้วยแสง UV เนี่ย
ค่ะ
สามารถนำหน้ากาก N95 เนี่ยนะคะกลับมาใช้ซ้ำได้อีกถ้าเราเอากลับเข้าไปอบเนี่ยอย่างน้อย4
อ๋อ
หรือ 5 ครั้งก็เป็นการย่นระยะเพราะหมอแต่ละคนเนี่ยบอกเลยตอนนี้เนี่ยหน้ากากต้องหาเองเพราะมันไม่มีในตลาดเขาก็ไม่มีจะแจกแล้วก็ต้องไปอบใช้กันเองเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีผลวิจัยออกมาเราก็ไปกวาดซื้อตู้พวกนี้ส่งไปให้ตามโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
อ
ใหญ่ๆค่ะ
ค่ะ
หืลายๆที่เจ้าแรกๆที่ส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชที่โคราชเนี่ยคุณฮาน่าก็ส่งไป2ตัวนะ
ม
ค่ะ
แล้วส่งไปทางใต้นะคุณโบวี่ส่งไปโรงพยาบาลที่ยะลา2ตัวคุณรัศมีแขเนี่ยส่งไปที่เนี่ยผ่านที่ศูนย์เราเนี่ยนะคะไปที่โรงพยาบาลที่เชียงใหม่นะคะนครอิงอีก4ตัวแล้วก็มีที่ต่างๆที่เราส่งไปที่ละ2ตัว2ตัว1ตัวต่างๆเนี่ยเยอะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
มากทั้งหมดเป็นร่วม20กว่าตัวค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮ
พี่ท็อปค่ะพี่ก้องค่ะอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าประชาชนอย่างที่บอกว่ามีพอมีนะคะหน้ากาก N95 ที่ซื้อเก็บเอาไว้และอยากจะร่วมบริจาคให้กับทางพี่ก้องและก็พี่ท็อปจะต้องทำยังไงบ้างคะ
ส่งไปที่โรงพยาบาลรามาเลยค่ะลูก
ใช่เพราะว่ารามาก็ต้องใช้เยอะหรือโรงพยาบาลใหญ่ๆในประเทศ
อ๋อ
ค่ะ
เรานะคะอย่างเช่นโรงพยาบาลหลักโรงพยาบาลรามาโรงพยาบาลจุฬาโรงพยาบาลศิริราช
ค่ะ ค่ะ
วชิระพยาบาลโรงพยาบาลราชวิถีนะคะแล้วโรงพยาบาลบำราศนราดูรต้องบอกว่าโรงพยาบาลใหญ่เหล่านี้เป็นโรงพยาบาลหน้าด่านนะคะที่อยู่แล้วก็ป้องกันแล้วคุณหมอต่างๆเนี่ยเป็นระดับหมอที่เป็นอาจารย์ท่านจะมีความรู้และท่านก็จะรู้ว่าเฮ้ยเราจะรับมือยังไงเคสต่างๆแล้วให้เราส่งต่อทั้งอุปกรณ์พวกนี้แล้วก็ความรู้เนี่ยไปยังโรงพยาบาลเล็กย่อยต่างๆไล่กันลงไปค่ะ
ค่ะ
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 พี่จ๋าในรูปเนี่ยในคลิปที่เรากำลังขึ้นอยู่เนี่ยอันนี้คือบรรยากาศออฟฟิศของพี่ก้องปัจจุบันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
เปลี่ยน
สังเกตไหมคะจะแบบห่างๆนิดนึงนะคะไม่ค่อยยอมให้กันแล้วกรุณา
อ้อ
อ๋อ
เปลี่ยนคลิปแบบนะคะคลิปนี้วนหลายรอบแล้วมันช้ำเลย
ค่ะพี่ก้องค่ะตอนนี้เนี่ยหลายๆคนเป็นห่วงนอกจากจะทำงานเพื่อสังคมแล้วยังขอสอบถามถึงเรื่องราวที่ตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามีผลกระทบจากเรื่องงานจัดอีเวนต์ด้วย
อืม ใช่
แล้วอย่างนี้เนี่ยลูกน้องในบริษัททำยังไงคะพี่ก้องขา
ตอนนี้ก็ work at home อะค่ะ work from home นะคะ
ค่ะ
คือ work from home นี่คือต้องทำงานที่บ้านไม่ใช่หมายถึงว่าหยุดพักผ่อนที่บ้านนะคะ
ค่ะ
คือ work from home ก็ต้องทำที่บ้านกันแล้วทุกคนก็จะมีประชุมกลุ่มรวมกันนะคะ อาทิตย์เว้นอาทิตย์นะคะ แล้วก็คิดเก็บงานใหม่ๆสักทีนะคะที่สำคัญสุดเลยทุกคนเขาก็ยินดีเพราะทุกคนรู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ทั่วโลก
ค่ะ
จริงๆทุกคนทั่วโลกและทั้งประเทศไทยประชาชนเนี่ยก็ต้องรับภาระนี้พร้อมๆหมดทุกคน เพราะฉะนั้นเอง เราเองต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เนาะเรื่องเหนือกว่านั้นคือเราทำไงให้คนไทยเราเนี่ยปลอดภัยทั้งประเทศไทย ให้ประเทศไทยและคนไทยเนี่ยรอดพ้นจากวิกฤตอันนี้ให้ได้ และทุกคนอยู่ได้ โดยที่แบบว่าทุกคนไม่บาดเจ็บมากเพราะที่
ค่ะ
มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเข้าใจเหมือนกันหมดซึ่งเด็กๆทุกคนก็น่ารักมากเขาก็ตั้งใจทำกันมาแล้วก็เด็กทุกคนของพี่เนี่ยพี่ต้องยอมรับว่าลูกน้องพี่ทุกคนเนี่ยน่ารักนะคือทุกคนก็พยายามทำอย่างเต็มที่แล้วก็ดูแลกันและกันอย่างเต็มที่แล้วคอยเสนอแนะต่างๆนานาในการดูแลบริษัทพี่ว่าพี่โชคดีพี่เกิดในลูกน้องที่ดีๆนะคะคุณน้อง
ค่ะ ค่ะ
แม่อยากถามหน่อยว่าอย่าง Sonic Youth เนี่ยก็คือพนักงานทั้งหมดที่แม่จะต้องดูแลเนี่ยจริงๆมีทั้งหมดกี่คนคะแม่
กี่คนคะคุณก้อง
57ค่ะ
พี่ก้องเนี่ย
โอ้โห
โอ้
ตอนนี้จ่ายเงินเดือนเต็มนะฮะก็โควต้าเอาไว้ว่าน่าจะจ่ายเต็มเงินเดือนเนี่ยไปได้ประมาณ
ค่ะ
ไม่เดือนที่แล้วจ่ายเต็ม
1 ปี
เดือนที่แล้วจ่ายเต็มค่ะแต่พอเดือนเมษายนเมษายนนี้ทุกคนในพนักงานก็จะมีการยอมลดเงินเดือนบ้างบางส่วน
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะก็คือทุกคนก็ลงตัดสินใจกันในการที่เหมือนกับสหแรงงานนะ
สหภาพแรงงานแล้วก็เขาก็คือเป็นลักษณะรับสภาพแล้วก็เขาก็เข้าใจองค์กรนะคะว่ามันไม่มีรายรับเข้ามาก็จะต้องค่อยๆทยอยช่วยกันแล้วก็ใช้ชีวิตแต่จริงๆอยู่บ้านก็ประหยัดนะรุ่น
อุ๊ย
ค่ะ
พี่ work at home บอกว่าโอ้โหผมมีเงินเก็บเลยเพราะไม่ต้องเสียค่ารถ
ค่ะค่ะ
อืม
วันนี้ต้องขอขอบคุณแม่ท็อปแล้วก็พี่ก้องมากๆนะคะที่โทรมาโฟนอินกับรายการของเราค่ะ
โอ้
พวกคุณขาอยากฝากนะคะจริงๆแล้วนะคะมีตั้งหลายศูนย์หลายแห่งที่ก็ยินดีช่วยเหลือกันนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถทำได้ทุกศูนย์นะคะขอให้ดูว่าศูนย์ไหนกันบ้างก็ดูรายละเอียดของแต่ละศูนย์นะคะของ
ค่ะ
อืม
พี่ท็อปเองก็มีหรือจะเป็นทางที่ช่อง3ก็มีนะคะที่พี่ชูดูแลอยู่ก็มีอยู่ก็ส่งไปได้นะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณนะแม่ ขอบคุณมากๆเลยที่เป็นส่วนหนึ่งเนาะในการช่วยเนาะ
ใช
ขอบคุ
่
ก็ได้หัวเรือใหญ่แบบนี้
ณค่ะ
ขอบคุณพี่ก้องแล้วก็ขอบคุณแม่ท็อปดารณีนุชด้วยนะคะ
ในการช่วยเหลือสังคม ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แน่นอน ขอบคุณค่ะคนในวงการบันเทิงอย่างที่บอกนะว่าไม่ทิ้งกันแต่ว่าช่อง9ของเราอสมทของเราก็มีการร่วมรับบริจาคด้วยนะคะน้องแอร์ค่ะ
จริงๆ อืม ใช่แล้วค่ะเพื่อส่งต่อความห่วงใยให้บุคลากรทางการแพทย์และพยาบาลนะคะในสถานการณ์ระบาดของไวรัสโควิด -19 ผ่านบัญชีออมทรัพย์ค่ะบมจ.อสมทนะคะร่วมใจคนไทยสู้โควิด -19 เลขที่บัญชีนะคะที่เราขึ้นเอาไว้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ 252919 ธนาคารกรุงเทพนะเอ๊ะธนาคารกรุงไทยค่ะ สาขาซิงค์คอมเพล็กซ์นะคะ
เพื่อใช้เป็นทุนพัฒนานะคะวงการแพทย์แล้วก็พยาบาลในการต่อสู้กับการป้องกันโควิด
ก็
-19 นั่นเองก็สามารถที่จะร่วมการบริจาคได้ตามหน้าจอที่ขึ้นบนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช
ขอบ่คุณมากๆเลยค่ะแน่นอนเห็นไหมแอร์จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่คนในวงการบันเทิงจริงๆคุณหมอพยาบาลแล้วก็ประชาชนหลายๆคนเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันเราต้องบอกก่อนว่าถึงแม้ว่าวงการบันเทิงของเราจะกระทบ
อืม
เหมือนกันแต่ว่าเราเชื่อว่ายังมีอีกหลายอาชีพที่เขากระทบกระเทือนซึ่งเราเองก็ขอเป็นส่วนหนึ่งเป็นกำลังใจให้ไม่ท้อนะคะสู้กันต่อไปเชื่อว่า
ใช่
โรคร้ายพวกนี้เดี๋ยวก็จะหายไปแล้วก็จะกลับมายิ้มได้แล้วก็มาร่วมแรงร่วมใจกันอีกเนาะตอนนี้ก็ต้องอดทนจริงๆ
อืม ใช่ แอร์อยากให้แบบเอาจริงๆนะพี่บุ๊กเจ็บแต่จบ เอาจริงๆแล้วก็แบบว่าเด็ดขาดกับมันสักทีจะได้
ทุกคนก็อยากให้เจ็บแต่จบแต่ว่าตอนนี้ด้วยอะไรหลายๆอย่างก็ต้องรอไปก่อนนะคะแต่ว่าสิ่งที่รอไม่ได้คือการช่วยเหลือจากผู้ติดเชื้อโควิด
ใช่ไหม อืม ใช่ค่ะ
-19 แล้วนะคะแล้วก็แพทย์พยาบาลแล้วก็คุณหมอที่เขารอความช่วยเหลือเพราะว่าคนป่วยมีทุกวัน
อืม ใช
รอไม่ได้รอหน้ากากไม่ได้รอชุด
่
PPE ไม่ได้รอทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีอย่างที่บอกนะคะตอนนี้เนี่ยมีมากมีน้อย
อืม
ร่วมการบริจาคบางคนบอกว่าหน้ากาก N95 ที่บ้านมีเยอะมากเพราะกลัว
อา
แต่ว่าถ้าเกิดอย่างของเราในแบบนี้ก็โอเคแล้วแต่ก็ร่วมบริจาคเล็กๆน้อยๆส่งไปตามโรงพยาบาลต่างๆเพราะว่ารวมกันเล็กๆน้อยๆอ่ะพอไปถึงปุ๊บมันก็จะมากมายคุณผู้ชมแล้วมันก็จะทำให้เรามีความสุขในจิตใจของเราด้วยนะ
เพียงพอแล้ว ใช่ อืม ถูกต้องค่ะ
บางทีไม่จำเป็นต้องเงินหรอกไม่จำเป็นต้องสิ่งของหรอกเรามีอะไรเล็กๆน้อยๆเราช่วยไปอย่างน้อยในใจเราก็มีความสุขมันฟูนะหนู
ใช่